สำนวนสุภาษิตคำพังเพย สำนวน หมายถึง ถ้อยคำที่มีความหมายเป็นเชิงเปรียบเทียบ สุภาษิต หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน กินความลึกซึ้ง มีความหมายใช้เป็นคติคำสอน หรือมาจากหลักความจริง คำพังเพย หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมา มีความเห็นในตัว แต่ไม่ถือเป็นคำสอน ตัวอย่างสำนวน ปอกกล้วยเข้าปาก หมายถึง สะดวก ง่ายดาย นิยมใช้ว่า ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก กาคาบพริก หมายถึง ลักษณะที่คนผิวดำ ใส่เสื้อผ้า สีแดง หรือสีฉูดฉาด ตัดกับสีผิว แกะดำ หมายถึง คนที่ทำอะไรผิดแผกไปจากกลุ่ม ใช้ในทางไม่ดี ตัวอย่างสุภาษิต คนดีผีคุ้ม หมายถึง คนทำดีย่อมแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง เสมือนมีเทวดาคุ้มครอง เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หมายถึง เห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นดี หรือเห็นสิ่งที่ผิดเป็นถูก เห็นผิดเป็นชอบ รักดีห้ามจั่ว รักชั่วหามเสา หมายถึง ฝ่ายดีจะสบาย ฝ่ายชั่วจะลำบาก ตัวอย่างคำพังเพย คางคกขึ้นวอ หมายถึง คนที่มีฐานะต่ำต้อย เมื่อได้ดี มักหลงลืมตัว แสดงกิริยาเย่อหยิ่ง จองหอง สีซอให้ควายฟัง หมายถึง แนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบ มักไม่มีประโยชน์ เสียเวลาเปล่า ทำนาบนหลังคน หมายถึง หาผลประโยชน์ใส่ตน โดยขูดรีดผู้อื่น จับปลาสองมือ หมายถึง การทำหรือคาดหวังอะไรสองอย่างพร้อมๆกัน โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของตนเอง ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง การยอมลงทุนเป็นจำนวนมาก เพื่อทำสิ่งเล็กๆ แต่สุดท้ายก็ได้ไม่คุ้มทุน รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึง ตนเองทำผิดพลาดเอง แต่ดันไปโยนความผิดให้คนอื่น ปิดทองหลังพระ หมายถึง การทำความดีที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ หรือเปิดเผยให้ผู้อื่นรับรู้ เปรียบเหมือนการปิดทองหลังองค์พระ งมเข็มในมหาสมุทร หมายถึง การค้นหาอะไรบางอย่าง หรือทำสิ่งที่ยากมากๆ เปรียบเสมือนการงมหาเข็มสักเล่มในมหาสมุทร